คุณผู้ชมคะเมื่อเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งตอนนี้ก็มีการหาเสียงนะคะ แต่ละพรรคก็
เออติดป้ายแล้วใช่ไหม
ติดป้ายเดินกลยุทธ์หาเสียงกันอย่างคึกคักทีเดียวนะคะ
ครับ เออ
แต่ต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะมีการหาเสียงของพรรคการเมืองแล้วนะคะ
อืม
ยังมีการสร้างเงินนะคะ สร้างอาชีพได้อีกหลายอาชีพเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ
ยังบอกว่าจะมีเม็ดเงินก้อนใหญ่เนี่ยค่ะสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ มากเลยทีเดียว
อืม
ส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การเลือกตั้งปี 2562 ถือว่าเป็นการปลุกบรรยากาศเศรษฐกิจให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง หลากหลายอาชีพก็ใช้เวลาทองนี้โกยเม็ดเงินเข้ากระเป๋ากันได้ หลังซบเซากันมานาน เริ่มกันที่อาชีพแรกอาชีพทำเงินอันดับหนึ่งในช่วงเลือกตั้งที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัย คืออาชีพรับทำป้ายหาเสียง จากการสอบถามผู้ประกอบการร้านป้ายไวนิลในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามได้เล่าว่า ธุรกิจนี้เงียบเหงามานานกว่า 7 ปีแล้ว ได้แต่นั่งรอคอยความหวังให้มีการเลือกตั้งสักที เพราะจะทำให้ธุรกิจฟื้นตัว และเมื่อทราบกำหนดการเลือกตั้งก็รีบเตรียมอุปกรณ์รองรับลูกค้า ตอนนี้มีตัวแทนหลายพรรคโทรมาสั่งพิมพ์ป้าย มียอดสั่งทำมากกว่าช่วงเวลาปกติถึง 3 เท่า ทำให้ต้องเดินเครื่องปริ้นกันทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียว เมื่อมีป้ายหาเสียง อีกอาชีพที่ทำเงินตามกันมาติดๆก็คืออาชีพรับจ้างติดป้าย ที่สร้างรายได้เสริมให้กับใครหลายๆคน
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงของหน่วยประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่
ได้ยินเสียงหล่อๆแบบนี้แน่นอนว่าอาชีพถัดมาคือธุรกิจอัดสปอร์ตให้กับรถหาเสียงของผู้สมัครสส บุคคลที่เสียงหล่อเสียงสวยก็มารับเงินกันไปทั่วหน้า มีการว่าจ้างอัดสปอร์ตกันเกือบทุกพรรค คาดกันว่าธุรกิจเกี่ยวกับการโฆษณาหาเสียงจะเติบโตกว่า 70% และจากการสำรวจห้องบันทึกเสียงในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเนื่องจากเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ก็พบว่าจากเดิมมีงานจ้างลงเสียงไม่มากนักแต่เมื่อมีการเลือกตั้งเหล่านักลงเสียงก็มีงานกันมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญคือจะไม่ลงเสียงซ้ำให้กับพรรคอื่นในเขตเดียวกันเพื่อป้องกันความสับสนของประชาชน
พี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยเขาอยู่ในบ้านเขาได้ยินแต่เสียงฮะรถกระจายเสียงเนี่ยรถหาเสียงเนี่ยมันวิ่งผ่านไปนะเขาได้ยินเสียงเราเขาก็จะจำเอาเสียงคุณนี้นะครับนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเราไปอ่านให้กับนะผู้สมัครในพื้นที่ในเขตเดียวกันนะเป็นผู้สมัครเบอร์อื่นเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนก็จะเกิดความสับสนนะครับว่าอ้าวทำไมอ่านให้กับ ท่านผู้สมัครท่านหนึ่งแล้วนะอีกเบอร์หนึ่งก็มาอ่านอีกนะเกิดความสับสนเหมือนกันครับอันนี้มีผลกระทบอย่างแน่นอนนะสำหรับผมเพราะฉะนั้นส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถ้าผมอ่านให้กับนะครับนะผู้สมัครหมายเลขใดในเขตนั้นแล้วเนี่ยผมจะไม่อ่านให้กับนะผู้สมัครท่านอื่นในเขตนั้นครับ
มากันที่สิ่งจำเป็นอีกอย่างหนึ่งที่รวบรวมมาให้ในครั้งนี้และเป็น signature ของฤดูการหาเสียงนั่นก็คือมาลัยดาวเรืองซึ่งเป็นดอกไม้สิริมงคลของคู่กายนักการเมืองมาหลายทศวรรษแม้ช่วงนี้แม่ค้าบอกว่ายอดสั่งซื้อดอกดาวเรืองไม่มากเหมือนการเลือกตั้งครั้งก่อนๆแต่ก็มียอดสั่งซื้อมากขึ้นจากช่วงเวลาปกติจากการสำรวจสวนดอกดาวเรืองของกลุ่มนักศึกษาชั้นปวส.ปี 1 สาขาเทคโนโลยีภูมิทัศน์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังที่กลุ่มนักศึกษาได้ซื้อเมล็ดพันธุ์มาปลูกเพื่อหารายได้เสริมก็พบว่ามียอดสั่งจองดอกดาวเรืองตั้งแต่วันที่ 4-8 กุมภาพันธ์นี้จนเกลี้ยงสวนเรียกได้ว่าไม่พอขายกันเลยทีเดียว ส่วนราคาขายดอกดาวเรืองก็มีราคาตั้งแต่ดอกละ 20 สตางค์จนถึง 1 บาทสร้างรายได้ให้กับกลุ่มนักศึกษาและต่อยอดขายได้ในเทศกาลอื่นๆด้วย สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าจะมีเม็ดเงินสะพัดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจกว่า 80,000 ล้านบาทและจะช่วยให้เศรษฐกิจไทยขยายตัวเพิ่มขึ้น 0.3% มีหลายธุรกิจที่ได้รับอานิสงส์ในครั้งนี้เช่นธุรกิจป้ายโฆษณาค้าปลีกค้าส่งการผลิตกระดาษโรงแรมที่พักรวมไปถึงการผลิตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ด้วย
โอ้โห
น่าไปรับจ็อบเสริมเหมือนกันนะ
คือเรียกว่า ร้านเนี่ยทำรับทำป้ายเนี่ยเขาบอกโหรอกันมานาน
อ่ะ ค่ะ เดินแจกป้ายอ่ะเดินติดป้ายนะแล้วก็ปลูกดอกดาวเรืองทันไหมตอนเนี้ย
เดินติดป้ายทำป้าย โอ้ไม่ทันแล้วแหละฮะ
ไม่ทันแล้วเหรอ
น่าจะออกไม่ทัน
ค่ะรู้สึกว่าน่าจะขายดีมากๆเลยนะของเขาไม่ขายหมดละเกลี้ยงแล้วอะจองเกลี้ยงละ
นะ ใช่ ใช่นะฮะนอกจากบรรยากาศการเลือกตั้งจะคึกคักแล้วเนี่ยนะฮะบรรดาอาชีพที่กล่าวมาก็คึกคักไม่แพ้กัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำกันข้ามวันข้ามคืนแต่ผมชอบพี่คนที่อ่านสปอตมากเลยนะ
โอ้เสียงหล่อมากเลย
เสียงเนี่ยจริงๆน่าไปเป็นนักการเมืองเองได้เลย
อืมเสียงหล่อนะอ่า
<laughs> เสียงหล่อมากเสียงหล่อมากนะฮะก็เป็นสีสันในช่วงเลือกตั้งเอามาให้ดูกันนะครับร่วมกันก้าวเข้าสู่ผู้ติดตาม2ล้าน
ค่ะ ค่ะ
Subscribe และไม่พลาดติดตามข่าวสารสำคัญอย่าลืมกด Subscribe YouTube Matichon TV นะครับ